นิวรณ์ห้า หมายถึงอกุศลธรรมที่ทำดวงตาแห่งปัญญาให้มืดบอด และทำดวงจิตให้เศร้าหมองไม่ผ่องแผ้ว เปรียบเหมือนความมืดที่บดบังสายตายามค่ำคืน เปรียบเหมือนฝุ่นละอองที่เกาะจับกระจกใส เปรียบเหมือนก้อนเมฆที่บดบังพระจันทร์ในคืนเพ็ญ ถ้าเปรียบการปฏิบัติธรรม เจริญสมถะวิปัสสนา เหมือนการปลูกพืชผัก นิวรณ์ห้าก็เปรียบเหมือนหญ้าหรือวัชพืชชนิดโตเร็ว ถ้าไม่ขยันหมั่นถอนออก ไม่นานจะเติบโตปกคลุมพืชผักทั้งหมด และสุดท้ายพืชผักที่เราปลูกก็จะตายสิ้น เพราะเหตุนี้แหละ ก่อนจะปฏิบัติภารกิจสำคัญ คือการเจริญธรรมานุปัสสนา เพื่อถอดถอนกิเลสและอัตตาตัวตน พระพุทธองค์จึงทรงแนะนำให้เราศึกษานิวรณ์ห้าก่อน ศึกษาเพื่อหาวิธีกำจัดให้หมดไป แม้ยังไม่สามารถกำจัดได้แบบหมดถาวร อย่างน้อยหมดไปชั่วคราวก็ยังดี มิฉะนั้นแล้วการศึกษาธรรมบทใดก็สูญเปล่า จะไม่สามารถนำมาใช้ได้จริงเลย ถ้านิวรณ์ทั้งห้ายังคงงอกงามอยู่ในแปลงผักแห่งดวงจิต 1. กามฉันทะ หมายถึงความกระหายใคร่ในกาม เมื่อเกิดขึ้นในจิตอย่างแรงกล้า ย่อมเป็นเสมือนบุคคลเดินทางไกล ฝ่าเปลวแดดมาตลอดทาง ทั้งไม่มีน้ำดื่มติดตัว ทั้งไม่มีแหล่งน้ำตามรายทาง พอบรรเทาความกระหายน้ำได้ ในใจเขาไม่ได้ครุ่นคิดถึงสิ่งใดเลยนอกจากน้ำ บุคคลเดินทางไกลถูกความกระหายน้ำครอบงำใจ ปัญญามืดบอดฉันใด บุคคลผู้ถูกความกระหายใคร่ในกามครอบงำใจก็เป็นฉันนั้น แม้เหตุแห่งกามฉันทะครอบงำใจ จะมีความต้องการตามธรรมชาติที่เป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตผสมผสานอยู่บ้าง แต่สาเหตุจริงแท้ มาจากการขาดการใส่ใจในอารมณ์สี่อย่างนี้ 1. ขาดการใส่ใจในอสุภสัญญา คือลืมตรึก หรือไม่ได้คิดถึงความไม่งามของร่างกาย อุบายข้อนี้มีรายละเอียดอยู่ในกายานุปัสสนาแล้ว 2. ขาดการใส่ใจในอนิจจสัญญา คือลืมตรึก ลืมนึกถึงความไม่เที่ยงของกาม กามในที่นี้หมายถึงร่างกายของบุคคลที่เรารักใคร่ มีใครบ้างเกิดมาแล้วไม่แก่ไม่ตาย คนงามในวันนี้ก็คือผีเน่าในอนาคต 3. ขาดการใส่ใจทุกขสัญญา คือลืมตรึกนึกถึงความเป็นทุกข์ของกาม กามในที่นี้ หมายถึงร่างกายของบุคคลที่เรารักใคร่ กายของเราเกิดมาจากดินน้ำลมไฟอย่างไร ร่างกายเขาก็เกิดมาจากดินน้ำลมไฟอย่างนั้น ร่างกายเรามีความตายมีความแตกสลายเป็นที่สุดฉันใด ร่างกายเขาก็มีความตายมีความแตกสลายเป็นที่สุดฉันนั้น ก่อนมีเขาก็ไม่มีเขา ขณะมีเขาก็ไม่ใช่เขา หลังมีเขาก็ไม่ใช่เขา แล้วเราจะไปหลงรัก หลงใคร่ความไม่มีเพื่ออะไร 5. ด้วยการตรึกระลึกถึงความจริงทั้งสี่อย่างดังกล่าว ว่าถ้าตรึกด้วยสมาธิด้วยปัญญาจนเห็นแจ่มแจ้งจริงๆ จิตจะรู้สึกสะดุ้งกลัวต่อการเอาใจไปผูกไว้กับกาม เหมือนบุคคลอุ้มก้อนหินขนาดพออุ้มไหว ปลายเชือกด้านหนึ่งผูกมัดไว้กับก้อนหิน ปลายเชือกด้านหนึ่งผูกมัดไว้กับคอของตน แล้วเดินไปยังท่าน้ำเพื่อโยนก้อนหินลงไปในน้ำ บุคคลผู้รักชีวิตย่อมกลัวต่อการเอาปลายเชือกอีกด้านไปผูกที่ก้อนหินฉันใด บุคคลผู้รักสุขย่อมรู้สึกกลัวต่อการเอาใจไปผูกไว้กับกามฉันนั้น เมื่อเขารู้สึกกลัวต่อการผูกใจไว้กับกาม ย่อมถอนตัวถอนใจออกจากกามได้ เมื่อถอนใจออกได้แล้ว ใจย่อมเป็นอิสระจากกาม ไม่ถูกกามครอบงำไว้ให้เป็นทุกข์ ให้ใจเศร้าหมอง ที่กล่าวมานี้มิใช่เพียงอุบายละกามฉันทะเท่านั้น แต่ยังเป็นปฏิปทาสู่อนาคามีผลอีกด้วย 2. พยาบาท หมายถึงความผูกใจเจ็บ คิดแก้แค้นเอาคืน ในบรรดานิวรณ์ทั้งห้านั้น ความหนักเบาในพลังที่จะเล่นงานหรือความถี่ในการเกิดย่อมแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับเพศสภาพและวิถีชีวิต โดยสัญชาตญาณของมนุษย์และสัตว์ ขาดสิ่งใดเราก็จะนึกถึงและต้องการสิ่งนั้น เพศนักบวช สิ่งที่ขาดจนไม่สามารถมีได้เลยคือกามคุณ ฉะนั้นอุปสรรคสำคัญของการภาวนาที่อยู่ลำดับต้นๆของนักบวชจึงเป็นกามฉันทะ ทันทีที่บวชเสร็จ พระอุปัชฌาย์จึงสอนตจะปัญจกรรมฐาน คือกรรมฐานทั้งห้าอันมีหนังเป็นที่สุดเป็นลำดับแรก พระพุทธเจ้าจึงเน้นอสุภกรรมฐานเป็นอันมาก ในขณะที่เพศฆราวาสกามคุณมิใช่สิ่งขาดแคลนในชีวิต เพราะ